สวัสดีค่ะ โค้ชนาฎนะคะ สบายดีกันไหมคะทุกคน เห็นบรรยากาศอย่างนี้รู้สึกยังไงบ้าง รู้สึกดีใช่ไหม น่าก็ชอบนะคะ รู้สึกสบายดีค่ะ รู้สึกสงบสุขดีเนาะ ค่ะ วันนี้ใส่ small talk แล้วกันนะคะ เพื่อจะได้ยินมากขึ้นเนาะ โอเคค่ะ วันนี้ค่ะหัวข้อนะคะ ที่น่าจะมาคุยคือว่า ในความสัมพันธ์นะคะ เราชื่นชมนะคะ ผู้คนที่เราพูดคุยด้วย หรือแม้กระทั่งกับตัวเราเองนะคะ กับคนในครอบครัวมากน้อยขนาดไหนนะคะ แต่บางครั้ง เราอาจจะ ลืมตัวค่ะ เราอาจจะใช้บทบาท ใส่หมวกบางอย่าง ใส่หมวกของความเป็นผู้นำ ใส่หมวกของความเป็น แม่ นะคะ ผู้ปกครอง ใส่หมวกของการเป็นลูกค้า หรือใส่หมวกอะไรก็ตาม ที่ทำให้เรารู้สึกว่าอีโก้เราสูงไปนิดนึง จนทำให้เราลืมค่ะ ลืมไปเลยว่าเคล็ดลับของการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีคือ นะคะ การเข้าใจคนอื่น แล้วก็การรู้จักชื่นชมคนอื่นนะคะ แทนที่จะมองจับผิดอะไรประมาณนั้น บางครั้งมีบ้างค่ะ มีบ้างเหมือนกันที่นั่นก็จะเผลอตัวนะคะ เผลอตัว นะคะ ที่จะจับผิดบ้าง หรือบางครั้งก็อาจจะเผลอตัวที่จะแบบ ลืมที่จะสร้างความสัมพันธ์โดยการชื่นชมก่อนนะคะ ลืมรู้จักเขาก่อน ลืมรู้จักความต้องการของเขาก่อน แล้วเราก็ใส่ไปเลยด้วยความหวังดีของเราอะเนาะ เรามีความหวังดีแบบทำแบบนี้สิ ทำแบบนี้สิ ทำแบบนี้สิ ซึ่งบางทีเราก็ ด้วยความหวังดีเนี่ยค่ะ มันลืมตัวกันได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะ ก็อยากที่จะให้ระวังนิดนึงนะคะ ว่าเคล็ดลับการสร้างความสัมพันธ์ในภาษาของ NLP เรียกว่า rapport ค่ะ เคล็ดลับการสร้างความสัมพันธ์นะคะ หลายอย่าง มาจากการให้เกียรติกันก่อนค่ะ การให้เกียรติเขาว่าเขาทุกคนเนี่ยค่ะ จริงๆเขาเก่งแล้วค่ะ เขาทุกคนที่เราพูดคุยเขามีความยอดเยี่ยมในตัวเขาเองเขาเก่ง อยู่แล้วนะคะ อาจจะแค่ต้องการการชี้แนะจากเรา โดยที่ว่าเบื้องต้นเราก็ต้องชื่นชมเขาก่อนเนาะ ไม่ใช่ว่า ชื่นชมแบบป้อยอไม่ใช่นะ แต่ชื่นชมเขาจริงๆจากใจจริงเลยว่าที่เขาทำสิ่งนั้นน่ะ เราเห็นแล้วเราชื่นชมเพราะอะไรด้วยใส่เหตุผลด้วยนะคะ เราชื่นชมเขาเพราะ เขาเก่ง เช่น มีพี่คนหนึ่งที่เขาเรียกว่าลงมือทำธุรกิจอะไรสักอย่างหนึ่งของเขาเองนะคะ แล้วก็เขาก็เริ่มต้นทำทั้งที่ เมื่อก่อนไม่ต้องทำมาก่อนเลย แต่ว่าด้วยเหตุบังเอิญหรือว่าด้วยเหตุบังคับที่ต้องลงมือทำนะคะ แล้วเขาทำมาได้ขนาดนี้เราต้องชื่นชมเขาค่ะ จากคนที่ไม่เคยทำอะไร ด้านนี้มาก่อนนะคะ แล้วมาทำให้มันได้ดีขึ้นในธุรกิจที่เขาทำอยู่ เราต้องชื่นชมเขาค่ะ ว่าเขาเก่งนะ จริงๆแล้วบางทีเราก็อาจจะลืมไป ซึ่งแค่เราชื่นชมตรงนี้ ทุกคนต้องการการชื่นชม เราเองยังต้องการการชื่นชมถูกต้องไหมคะ ทุกคนย่อมต้องการการชื่นชมมากกว่าที่ จะถูกแบบ ถูกบอกว่าต้องทำแบบนี้ต้องทำแบบนี้ เบื้องต้นเราเข้าหาผู้คนในการชื่นชมด้วยความรู้สึกจริงใจก่อนค่ะ ชื่นชมในความสามารถนะคะ และเราก็ค่อยเป็นแรงบันดาลใจให้เขานะคะ สิ่งนี้นะคะ เป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยค่ะในทุกความสัมพันธ์นะคะ สำคัญมากๆเลย บางทีเขาก็เรียกว่า sandwich approach หรือว่า hamburger approach เคยได้ยินไหมคะ ก็คือเหมือนแฮมเบอร์เกอร์อะขนมปัง มีขนมปังแล้วก็มีเนื้อแฮมเบอร์เกอร์แล้วก็มีขนมปังอยู่ข้างล่างนะคะ ก็เป็นขนมปังก็คือว่าเราชื่นชมเขาก่อนนะ เป็นขนมปังข้างบนแล้วชื่นชมเขาก่อนว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ยเป็นสิ่งที่ยอดเยี่ยมมากเลย สิ่งที่เขาทำดีอยู่แล้ว หรือว่าเป้าหมายของเขาที่มีอยู่เป็นเป้าหมายที่ยอดเยี่ยมนะคะ เสร็จแล้วเราก็ชมนะคะ ชมเสร็จแล้วเราก็สอดแทรกในสิ่งที่เราอยากที่จะแนะนำเช่น ตรงเนี้ยน่าขออนุญาตแนะนำได้ไหมอ่าฮะ เป็นไปได้ไหมที่จะขอเพิ่มเติมเรื่องนี้จะดีขึ้นมากเลยถ้าพี่ทำอย่างนี้ เพิ่มเติมพี่คิดว่าอย่างไร ให้เขาช่วยให้เขาเป็นผู้ตัดสินเองดีกว่า เสร็จแล้วก็บอกว่าเนี่ยเราเชื่อมั่นเลยค่ะว่าเขาสามารถทำตรงนี้ได้สำเร็จเลย เพราะว่าเขาเป็นคนที่มีความตั้งใจจริง เมื่อเขาตัดสินใจแล้วเขาตั้งใจที่จะทำอะไรก็ตามสามารถประสบความสำเร็จได้อันนี้ประมาณนี้ เราชมแล้วก็สอดแทรกนะคะ สิ่งที่ต้องการให้ดีขึ้น นะคะ แล้วเราก็ชมใหม่ เขาเรียกว่า sandwich approach หรือว่า hamburger approach นะคะ บางครั้งทุกคนค่ะเขารู้อยู่แล้วเขาต้องการอะไรเขาแค่ต้องการการ affirm คือต้องการการยืนยันจากใครสักคนหนึ่งอะค่ะ ที่เหมือนกับเป็นเพื่อนคุยอะค่ะ เหมือนเป็นเพื่อนคุยเขามากกว่าโดยที่ไม่ตัดสินเขาอะค่ะว่าสิ่งที่เขาทำดีหรือไม่ดีอะค่ะ ดังนั้นน่ะค่ะบางทีก็อย่างที่บอกว่าบางทีด้วยความรู้สึก ด้วยความหวังดีมาก หรือบางทีเราเองก็ต้องยอมรับว่า มีตัวตนอยู่มีอีโกอยู่ก็ต้องไปลดตรงนั้นมา ลดลงลดลงให้มันดีขึ้นนะคะ มันเหมือนกับว่า เนี่ยค่ะเหมือนที่น่ากำลังมอง น้ำอยู่นะคะ มันจะเป็น เงาสะท้อนใช่ไหมคะที่ทุกคนเห็นต้นไม้ที่เป็นเงาสะท้อนที่อยู่ในน้ำอะค่ะ บางทีเราต้องค่อยๆสะท้อนตัวเราเองก่อนนะคะ ว่าที่เราต้องการที่จะบอกเขาเราต้องการบอกเขาเพราะอะไร ต้องการที่จะแนะนำเขา เพราะว่าเราต้องการแสดงอะไร หรือว่าเราแค่ต้องการ แสดงความอ่อนโยน ความ เข้าใจมากกว่า นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการมา หาธรรมชาติก็เป็นเรื่องดีค่ะ การมองธรรมชาติก็เป็นเรื่องดีให้เราได้ อยู่นิ่งๆค่ะ สัมผัสกับธรรมชาติแล้วเราค่อยๆมองว่าทุกอย่างมัน perfect อยู่แล้วค่ะ ทุกอย่างมันเป็นสิ่งที่มันดีอยู่แล้วนะคะ ด้วยเนื้อแท้ของเขาเองนะคะ ขอแค่เราเห็นคุณค่าและเราชื่นชมเขาอะค่ะ ในทุกเนื้องานในทุกที่ ถึงแม้กระทั่ง คนที่เขาดูแลเราก็ตามที่เป็นพนักงานบริการนะคะ มันก็ไม่เสียหายที่เราจะบอกว่าขอบคุณเขาก่อนก็ได้ ทั้งๆที่แน่นอนเขาบริการเราใช่ไหมคะ แต่เราก็สามารถบอกขอบคุณก่อนก็ได้จริงไหม มันไม่มีผิดไม่มีถูกมันไม่ได้แบบหมายความว่าเราเป็นลูกค้าแล้วเราจะขอบคุณพนักงานบริการไม่ได้ใช่ไหมคะ แล้วก็มันก็ไม่ได้ผิดเลยที่เราจะสามารถชื่นชมพนักงานเขาได้ เพราะว่าเวลาเขาทำงานดีใช่ไหมคะ เราก็ต้องชื่นชมเขาจะได้มีกำลังใจที่จะทำงานต่อถูกไหมคะ ก็ชื่นชมนะคะ อันนี้รวมถึง ลูกๆเราด้วยนะคะทำสิ่งไหนดีก็ชื่นชมขอบคุณนะคะ และที่สำคัญวันนี้ที่จะทิ้งท้ายคือการขอโทษค่ะ การกล่าวขอโทษก่อนเลย บางทีเราก็ไม่รู้นะคะ ว่าคำพูดเราไปทำร้ายจิตใจคนบางคนได้ หรือบางทีเราทำผิดพลาดอะไรเราก็ต้อง ลึกๆเรารู้อยู่แก่ใจว่าทำผิดพลาดนะคะ อะไรก็ตามพูดไปพูดไม่ดีไปแสดงสีท่าอะไรต่างๆที่ไม่ดี ให้เรา ตระหนักรู้เร็วๆค่ะ แล้วก็ขอโทษ นะคะ บางครั้งการพูดคำขอโทษดูเหมือนเป็นเรื่องที่ยากที่สุดนะคะเท่าที่น่าสังเกตดู แต่มันเป็นเรื่องที่เมื่อพูดออกไปแล้วอ่ะ มันทำให้ทุกอย่างมันคลี่คลายได้ดีมาก แค่ขอโทษ แล้วมันก็จะจบ นะคะ ขอแค่ขอโทษ นะคะ บางครั้ง แค่นี้เองค่ะ แค่ขอโทษ นะคะ ไม่ใช่แค่กับใครก็ตามกับลูกเราก็ตามเราก็ต้องมีบางทีนั่นก็ทำผิดพลาดกับลูกไป นะคะ บางทีเราก็ต้องขอโทษแม่ขอโทษแม่ลืมแม่ขอโทษแม่มาสาย <laughs> คือบางทีน่าทำงานบางทีลูกค้าก็มาบางที มันไม่จบใช่ไหมคะ คุยกับลูกค้าไม่เสร็จ เรานัดลูกไว้แล้วอ่ะแล้วเราก็ต้องสายก็ต้องขอโทษแม่มาสายจริงๆแม่ขอโทษแม่ก็รีบแล้วนะเราก็ตั้งใจแล้วนะขอให้เข้าใจนิดนึงประมาณนี้ค่ะ ถ้าเราฝึกขอโทษนะคะเรากำลังสอนลูกว่าการขอโทษเป็นเรื่องที่ทำได้ค่ะ แล้วการขอโทษก่อนไม่ได้หมายความว่าเราเป็นคนแพ้นะคะบางคนคิดว่า ถ้าฉันขอโทษแสดงว่าฉันแพ้ แสดงว่าฉันผิดถ้าฉันขอโทษแสดงว่าคนนั้นเป็นผู้ชนะ อย่าคิดอย่างนั้นนะคะ อย่าคิดอย่างนั้นเลยนะคะการขอโทษเนี่ยเป็นการแสดงว่าเรายอมค่ะเรายินดีที่จะ เขาเรียกว่ารักษาความสัมพันธ์มากกว่านะคะว่าเรายินดีที่จะรักษาความสัมพันธ์ระหว่างเรากับอีกคนหนึ่ง นะคะเพราะว่าหน้าที่ของเราค่ะก็คือว่าอยู่ในสภาวะอารมณ์ที่งดงามนะคะอยู่ในความสัมพันธ์ที่ดี กับทุกคนนะคะหน้าที่ของเรา นะคะไม่มีผิดไม่มีถูกนะคะขอให้เรา แสดงความเห็นอกเห็นใจความเข้าใจนะคะว่าทุกคนย่อมต้องการ นะคะเป็นที่รักนะคะเราแสดงน้ำใจนี้กับทุกคนดีไหมคะ โอเคนะยอดเยี่ยมค่ะทุกคนนะคะวันนี้ถามนิดนึงใครเต็มใจบ้างใครเต็มใจบ้างนะคะที่จะชื่นชมนะคะออกมาง่ายๆเต็มใจนะคะชื่นชมมาง่ายๆเลยยกมือเลยค่ะชื่นชมออกมาให้เป็นเรื่องที่ปกติแล้วใครที่เต็มใจที่จะขอโทษเมื่อเราผิดยกมือขึ้น ดีมากน่าเห็นนะน่ามองอยู่นะคะทุกคน เราเป็นกระจกส่องนะคะเรามาช่วยนะคะช่วยทำให้คนรอบข้างเราช่วยทำให้ครอบครัวเรามีความสุขกันนะคะ แล้วมันก็จะส่งพลังความสุขไปหา นะคะทุกคนรอบๆข้างเราสุดท้าย นะคะ สุดท้ายเป็นการเติมเต็มจิตวิญญาณของเรานะคะ เพราะว่า นี่คือสิ่งที่เราเกิดมาใช่ไหม เกิดมาเพื่อเติมเต็มกันและกันนะคะ แล้วก็เพื่อสร้างนะคะ ความสงบ เพื่อสร้างความสุขนะคะ ให้กับทุกคนที่เรารู้จัก ดีไหม โอเค นะคะ ก็ อยากให้ทุกคนให้คำมั่นสัญญากับนาฏกับตัวเองก็ได้ค่ะ ว่าเรานะคะจะอยู่ในสภาวะอารมณ์ที่งดงาม ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ดีไหมคะ มันเป็นสโลแกนที่น่าใช้มาปี 2 ปีแล้วค่ะ จากโค้ชไมเคิลซึ่ง ทำให้รู้สึกมีความสุขมากขึ้นนะคะ รักตัวเองมากขึ้น มีความสุขสดใสมากขึ้น จริงไหมคะ <laughs> โอเคค่ะ ขอให้วันนี้เป็นวันที่มีความสุขนะคะ เป็นวันที่วิเศษสำหรับคุณนะ เจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ